ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย TSUYOI
สางแค้นให้วีรบุรุษเขาสัตโสม คลิปนาทีประจันบานรถถังและเขมรพังเละ 13 คัน ไทยยึดคืน 2 เนินรวด ทหารกัมพูชาดับอือ จากที่มีการรายงานการโจมตีครั้งใหญ่ของกองทัพไทยโดยการใช้รถถังรุ่นเก่าเข้าต่อสู้กับรถถังของกองทัพกัมพูชา ซึ่งปรากฏว่า2ฝ่ายมีการตอบโต้กันอย่างรุนแรง จนท้ายที่สุดฝ่ายไทยสามารถทำลายรถถังของกัมพูชาได้จำนวนมาก พร้อมกับมีการยึดพื้นที่สำคัญในการปะทะรอบ2ทั้งนี้เหตุการณ์ดังกล่าวค่ะถูกเปิดเผยวันที่ 6 มกราคม 2569 โดยเพจทางรถไฟสายมรณะค่ะได้มีการโพสต์คลิปพร้อมกับข้อความว่าวีรกรรมรถถัง M48A5 ของกองพันทหารม้าที่ 8 ทหารปืนใหญ่ผู้ตรวจการหน้าและฐานราบที่ปกป้องดินแดนไทยณสมรภูมิเขาสัตโสมในปี 2522 กองทัพบกได้มีการจัดหารถถังแบบ M48A5 Patton มือ 2 จากสหรัฐมา 105 คัน แต่ก็มีการอัปเกรดตัวรถถังให้อยู่ในสภาพดี และมีขนาดปืนใหญ่ 105 มิลลิเมตร รถถัง M48A5 ถูกใช้งานในราชการสนาม รับใช้ชาติไทยของเรามาอย่างนาน แม้รถถัง VT4 จะถูกนำมาแทนที่ แต่ตัวรถถัง M48A5 ก็แสดงบทบาทหลักในการป้องกันเขาสัตโสมในการรบที่ผ่านมาในสถานการณ์ไทยเขมร ย้อนกลับไปในช่วงสงคราม 5 วัน แม้ทหารกัมพูชาจะไม่สามารถที่จะตีและยึดเขาสัตโสมได้ แต่ทหารกัมพูชาก็มีการใช้รถถัง T-55 ระดมใส่ฐานทหารไทยบนเขาสัตโสม เพื่อริดรอนกำลังของทหารไทย ใครจะไปคิดว่ารถถังจะยิงขึ้นไปบนภูเขาได้ เพราะปืนรถถังกระดกขึ้นได้ไม่มากนักแต่กัมพูชาใช้ยุทธวิธีคือทำเนินดินหน้ารถถัง เมื่อถึงเวลาต้องทำการยิงขึ้นเขาก็จะเอารถถังวิ่งขึ้นไปบนเนินดิน ซึ่งจะช่วยให้เพิ่มมุมยิงปากกระบอกปืนได้ จนการโจมตีในลักษณะนี้ทำให้จ่าสิบเอกธวัชชัยเสียชีวิต หลังการรบ 5 วันทหารไทยปรับแผนในการนำรถถังขึ้นเขาสัตโสมเพื่อเตรียมการต่อสู้กับรถถัง T-55 ของกัมพูชาที่วางแนวยิงหน้ากระดานล้อมเขาสัตโสมอยู่เบื้องล่าง ถึงแม้รถถัง M48A5 จะมีอายุการใช้งานมาหลายสิบปี จนบางคนเรียกรถถังรุ่นนี้ว่าคุณปู่ แต่ด้วยสมรรถนะและการดูแลบำรุงรักษาทำให้รถถังสามารถขึ้นไปบนเขาสัตโสมได้สำเร็จ ประกอบกับทหารช่างที่เก่ง และมีความสามารถในการสร้างเส้นทางให้รถถังสามารถขึ้นไปได้ ในคลิปรถถัง M48A5 และพลประจำรถและกองกำลังพลม.1800 ร่วมกับผู้ตรวจการหน้าของหน่วยปืนใหญ่และหน่วยปืนใหญ่ร่วมกันยิงทำลายรถถังกัมพูชาที่วางแนวยิงรอบเขาสัตโสมรถถัง M48A5 ใช้ระยะยิงประมาณ 4 กิโลเมตรและสามารถทำลายรถถังกัมพูชาได้ถึง 13 คัน ทหารปืนใหญ่ก็ได้มีการยิงทำลายรถถังได้จำนวนมาก ข้อมูลที่ผมได้มาคือรถถัง M48A5 ปกติระยะยิงที่ฝึกกันของทหารไทยอยู่ที่ 1.5 ถึง 1.7 กิโลเมตร แต่ในการรบครั้งนี้รถถังสามารถยิงได้ 4 กิโลเมตร เข้าเป้าอย่างแม่นยำ นั่นแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของรถถังคุณปู่และความสามารถของพลประจำรถตลอดจนผู้ตรวจการหน้าจนรถถังที่ 55 ของเขมรระเบิดไฟลุกไหม้อย่างในคลิปผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนหากได้เห็นคลิปนี้ก็ต้องอยากจะขอขอบพระคุณทหารไทยทุกนายที่รักษาปกป้องผืนแผ่นดินไทยโดยเฉพาะทหารจากกองพันทหารม้าที่ 8 ทหารปืนใหญ่ผู้ตรวจการหน้าและทหารราบณสมรภูมิเขาสัตโสมร่วมกันเป็นกำลังใจและแสดงคำขอบคุณให้กับทหารไทยและล่าสุดวันนี้เพจทางรถไฟสายมรณะค่ะก็ยังได้มีการโพสต์คลิปพร้อมกับข้อความเปิดเผยภารกิจของรถถังไทยอีกครั้งว่าภาค 2 ภารกิจของรถถัง M48A5 จากม.1800 ที่เป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันอธิปไตยของชาติไทยที่เขาสัตโสมเขายึดเนิน 400 โจมตีเนิน 333 และยิงทำลายข้าศึกบนเขาพระวิหารซึ่งเป็นฐานของทหารกัมพูชาภารกิจเหล่านี้ทหารม้าม.1800 ได้ทำร่วมกับทหารราบทหารปืนใหญ่ทหารช่างและหน่วยอื่นๆจนภารกิจที่ได้รับมอบหมายสำเร็จถึงแม้รถถัง M48A5 จะรับใช้ชาติไทยและคนไทยมานานเกือบ 50 ปี อายุจริงๆของรถถังจริงน่าจะอยู่ที่ประมาณ 60-70 ปี เพราะไทยจัดหารถถัง M48 มือ 2 จากสหรัฐมาอีกต่อหนึ่ง
ต้อนรับปีใหม่ด้วยของขวัญที่ใส่ใจ New Year Gift Set Gift Set จาก TSUYOI จัดมาอย่างสวยงามในกล่องของขวัญสุดพรีเมียม พร้อมมอบให้คนพิเศษได้ทันที มีหลากหลายเซตตอบโจทย์ของทุกท่าน พิเศษ รับเจลล้างหน้า TSUYOI Hydrating Gentle Cleansing Gel อ่อนโยนสุดๆ สารสกัดจากธรรมชาติ เติมเต็มการดูแลผิวในทุกวัน ให้ผิวสะอาด สดชื่น หมดเขต 10 มกราคม 2569
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
เขมรก้าวลงเหวค่ะ รัฐบาลคุมกองทัพไม่อยู่ค่ะ ไม่ฟังคำสั่งโผล่ยั่วยุไทย กัมพูชาถึงกับช็อกภาพแนวรบตาควายล่าสุดทำทางรอบปราสาทค่ะ เขมรดิ่งลงเหวค่ะรัฐบาลกัมพูชาเริ่มคุมกองทัพไม่อยู่แล้วค่ะไม่ฟังคำสั่งโผล่ยั่วยุไทยกัมพูชาช็อกซ้ำเปิดภาพกัมพูชาช็อกซ้ำเปิดภาพแนวรบตาควายล่าสุดทำทางรอบปราสาทปิดทางเขมรถาวรค่ะ จากกรณีที่ฝ่ายไทยค่ะสามารถยึดคืนและควบคุมพื้นที่บริเวณปราสาทตาควายได้แล้วหลังปฏิบัติการรักษาความมั่นคงตามแนวชายแดนส่งผลให้สถานการณ์ในพื้นที่กลับมาอยู่ภายใต้การควบคุมของไทยค่ะโดยกองกำลังได้จัดกำลังตรึงพื้นที่และเพิ่มมาตรการเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันเหตุซ้ำซ้อนขณะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะล่าสุดทางเพจ Army Military Force ค่ะได้เผยแพร่ภาพนะคะเป็นคลิปวิดีโอบรรยากาศปราสาทตาควายล่าสุดค่ะที่มีการเคลียร์ทางพร้อมกับทำทางเดินรอบปราสาทตาควายและในอนาคตก็จะมีการสร้างสะพานแล้วก็กระเช้าค่ะซึ่งต้องบอกว่าล่าสุดก็มีการทำถนนคอนกรีตขึ้นเนิน350แล้วด้วยแล้วก็เป็นภาพที่ทำให้เขมรเนี่ยถึงกับช็อกเจ็บจี๊ดกันเลยทีเดียวค่ะ ขณะที่ล่าสุดค่ะทางเพจคัดข่าวได้โพสต์ข้อความถึงกรณีสถานการณ์ในกัมพูชาค่ะระบุว่าเมื่อชาตินิยมเขมรเริ่มคุมไม่อยู่กัมพูชาบนก้าวแรกของเส้นทางอันตรายกับบทเรียนเยอรมันที่โลกไม่เคยลืมต้นปี 2569 ความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชาที่ลากยาวมาตลอดปี 2568 ดูเหมือนจะถูกแช่แข็งลงชั่วคราวค่ะหลังข้อตกลงหยุดยิงภายใต้การไกล่เกลี่ยจากนานาชาติแต่สันติภาพนั้นอยู่ได้เพียงไม่กี่วันเช้าตรู่วันที่ 6 มกราคมค่ะลูกระเบิด RPG ถูกยิงข้ามแดนเข้ามายังเนิน 469 ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บทันทีค่ะฝ่ายกัมพูชาก็ออกแถลงการอย่างรวดเร็วระบุว่าเป็นความผิดพลาดในการปฏิบัติงานพร้อมแสดงความเสียใจอย่างเป็นทางการแต่ในหมู่นักวิชาการความมั่นคงทั้งไทยและต่างประเทศคำถามเดียวกันเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆค่ะอาวุธที่ต้องผ่านการตัดสินใจหลายชั้นแบบ RPG จะเป็นอุบัติเหตุได้จริงหรือสัญญาณอันตรายเมื่อรัฐบาลเริ่มสั่งแต่กองกำลังไม่เชื่อค่ะเหตุการณ์นี้อาจไม่ใช่การยั่วยุโดยนโยบายรัฐค่ะแต่กำลังสะท้อนสิ่งที่อันตรายกว่านั้นก็คือรัฐบาลพนมเปญอาจเริ่มคุมกองกำลังของตนเองไม่อยู่ค่ะตลอดปี 2568 ความขัดแย้งชายแดนถูกใช้เป็นเครื่องมือปลุกกระแสชาตินิยมเขมรอย่างเข้มข้นเพื่อกลบปัญหาการถ่ายโอนอำนาจสู่ฮุนมาเน็ตเพื่อเบี่ยงเบนจากวิกฤตเศรษฐกิจหลังโควิดและเพื่อปิดปากเสียงวิจารณ์ภายในประเทศค่ะสื่อรัฐโซเชียลมีเดียที่รัฐควบคุมและการปราบปรามฝ่ายเห็นต่างถูกใช้เป็นเชื้อไฟอย่างต่อเนื่องแต่ปัญหาของไฟชาตินิยมคือจุดง่ายดับยากเยอรมนีค่ะหลังสงครามโลกครั้งที่1ประวัติศาสตร์ที่น่าขนลุกค่ะหากมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์โลกเคยเห็นภาพแบบนี้มาแล้วปี 1918 เยอรมันแพ้สงครามโลกครั้งที่1แต่กองทัพแนวหน้ายังเชื่อว่ายังไม่แพ้ในสนามรบความพ่ายแพ้ถูกโยนให้รัฐบาลพลเรือนที่ยอมเซ็นสนธิสัญญาแวร์ซายความเชื่อนี้ถูกเรียกว่าตำนานการแทงข้างหลังมันหล่อเลี้ยงความโกรธความอับอายและความรู้สึกว่าชาติถูกขายและในที่สุดเปิดทางขึ้นสู่อำนาจด้วยคำสัญญาเดียวคือเราจะทวงคืนศักดิ์ศรีคุ้นไหมศักดิ์ศรีคำนี้ที่ทั้งผู้นำเขมรและชาวเขมรท่องเป็นวาทะประจำใจแต่กัมพูชาอาจจะยังไม่ถึงจุดนั้นแต่นี่คือก้าวแรกกำลังปรากฏค่ะ ความจริงก็คือกัมพูชาในวันนี้ยังไม่ใช่เยอรมนีในปี 1933 แต่รูปแบบบางอย่างเริ่มซ้อนทับกันอย่างน่ากังวลค่ะว่าง่ายๆก็คือก้าวแรกเมื่อรัฐบาลพนมเปญจำเป็นต้องถอยเพราะความจริงทางทหารและเศรษฐกิจการปิดด่านรายได้คาสิโนและท่องเที่ยวหายความเสี่ยงสงครามเต็มรูปแบบการยอมรับอุบัติเหตุและการหยุดยิงกลับถูกชาตินิยมสุดโต่งมองว่าอ่อนแอขายชาติแทงข้างหลังทหารแนวหน้าค่ะในสภาพแบบนี้คำสั่งจากรัฐบาลกลางอาจเริ่มไม่ศักดิ์สิทธิ์หน่วยทหารระดับพื้นที่อาจเลือกตีความว่าหน้าที่ของตนคือปกป้องศักดิ์ศรีชาติไม่ใช่ทำตามการเมืองและเหตุการณ์ RBC เมื่อวันที่ 6 มกราคมอาจเป็นเพียงสัญญาณเตือนแรกความเสี่ยงที่แท้จริงไม่ใช่รัฐบาลล้มแต่ใครจะขึ้นมาแทนหากวันหนึ่งเกิดการสูญเสียพื้นที่พิพาทหรือข้อตกลงสันติภาพที่ถูกตีความว่าอัปยศซ้ำด้วยเศรษฐกิจที่ย่ำแย่สังคมกัมพูชาอาจเข้าสู่ภาวะเดียวกับเยอรมนีหลังปี 1918 เปิดพื้นที่ให้ผู้นำชาตินิยมสุดโต่งคนใหม่ไม่ว่าจะเป็นนายทหารรุ่นใหม่หรือนักการเมืองที่ท้าทายตระกูลฮุนหรือตัวแทนจากชาติมหาอำนาจด้วยวาทกรรมเดิมที่โลกเคยเห็นมาแล้วแก้แค้นทวงคืนทำให้ชาติยิ่งใหญ่อีกครั้งแบบที่อ้างอาณาจักรไร้สำหรับกัมพูชาคงเป็นอังกอร์ใหม่และนั่นจะไม่ใช่จุดจบของปัญหาไทยกัมพูชาแต่คือจุดเริ่มต้นของความรุนแรงที่ควบคุมยากยิ่งกว่าเดิมอาจลามไปเป็นปัญหาของอาเซียนบทสรุปก็คือประวัติศาสตร์อาจไม่ซ้ำรอยแบบถ่ายเอกสารแต่บทเรียนจากเยอรมนีนะชัดเจนเสมอว่าเมื่อชาตินิยมถูกจุดติดจนกลายเป็นไฟป่าและรัฐบาลไม่สามารถควบคุมมันได้ไฟนั้นจะเผาผลาญทุกอย่างรวมถึงตัวรัฐบาลเองและลามไหม้ไปถึงเพื่อนบ้านกัมพูชาในวันนี้ยังอยู่แค่ก้าวแรกค่ะคำถามก็คือพนมเปญจะหยุดเดินทันเวลาหรือจะปล่อยให้ไฟลุกต่อไปสัญญาณเตือนดังขึ้นแล้วตั้งแต่เช้าวันที่ 6 มกราคม 2569 ค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
ต้อนรับปีใหม่ด้วยของขวัญที่ใส่ใจ New Year Gift Set Gift Set จาก TSUYOI จัดมาอย่างสวยงามในกล่องของขวัญสุดพรีเมียม พร้อมมอบให้คนพิเศษได้ทันที มีหลากหลายเซตตอบโจทย์ของทุกท่าน พิเศษ รับเจลล้างหน้า TSUYOI Hydrating Gentle Cleansing Gel อ่อนโยนสุดๆ สารสกัดจากธรรมชาติ เติมเต็มการดูแลผิวในทุกวัน ให้ผิวสะอาด สดชื่น หมดเขต 10 มกราคม 2569